สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับเอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ปัญหาต่างๆดูจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ ไพ่หนึ่งถ้วยจะชี้ให้เห็นถึงการได้รับข่าวดีในเรื่องงานนะครับ การมีข่าวดีในเรื่องงาน การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน การได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ไพ่ The World จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์จะได้เดินทาง หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ การติดต่องาน การได้พูดคุยกับคน การเดินทางจะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเอง มีความสำเร็จที่เข้ามานะครับ ไพ่ The Empress จะพูดถึงความสำเร็จที่รอคอยจะมาถึงการได้รับความสำเร็จในเรื่องงานตามที่ตั้งใจไว้นะครับ เป็นความสำเร็จก้าวแรกที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในก้าวต่อต่อไป เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานช่วงหนึ่งของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้ ช่วงหนึ่งจนถึงสิบกรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ต้องบอกว่าทำอะไรก็มักจะเป็นดีนะครับทำอะไรก็มักจะเกิดผล เพราะมีผู้คนคอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนคุณใน เรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับ การติดต่องานการเจรจาธุรกิจการตกลงต่อรองใดๆก็ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ดูจะราบรื่นนะครับ ดูจะสำเร็จได้ไม่ยากนักในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในดวงชะตาการงาน เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะครับ เปลี่ยนไปในทิศทางที่พาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพของตัวคุณเองก็ว่าได้นะครับ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ ว่า หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืน ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้การเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆท่านอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินที่ติดขัด ปัญหาการเงินที่เรียกได้ว่าอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เงินไม่พอใช้ต้องหมุนเงินกันหน้ามืดเลยก็เป็นได้นะครับ แต่ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไพ่ราชินีแห่งถ้วยจะพูดถึงการเงินที่ดี การเงินที่คล่องตัวขึ้นมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เงินพอมีพอใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือถ้าเงินจะหมดไป หรือว่าจะมีปัญหาการเงินก็เพราะมาจากการที่ช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าหมดไปจากคนรอบข้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะครับ จะอยู่ในช่วงเวลาที่มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง เพราะว่าคนใกล้ตัวคนรอบข้างก็เป็นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นระวังรายจ่ายตรงจุดนี้นะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แม้จะมีเงินพอใช้นะครับ แต่คนเกิดวันพุธกลางคืนเองก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงเวลาที่มีรายจ่ายเยอะนะครับ ไพ่สิบคทาจะพูดถึงในช่วงเวลา หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ว่ายังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มีภาระทางการเงินเยอะ มีรายจ่ายเยอะนะครับ มีรายจ่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับ แต่ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภไหม ไพ่ราชินีแห่งถ้วยจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับ และโชคลาภนั้นจะมาจากบุคคลที่สามมาจากบุคคลอื่นนำพามาให้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชค เสี่ยงได้ไหมก็เสี่ยงได้นะครับ ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับ มีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่า หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนดูจะไม่สู้ดีนักนะครับ ไพ่ Temperance ครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางนะครับ ต้องระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์หรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักแล้วทำให้เกิดปัญหาได้ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คนรักนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งตัวคุณเองต่างฝ่ายต่างจะมีความลับต่อกันนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะมีความลับบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้นะครับ หรือว่ามีความลับบางอย่างกับคนรักนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ได้พูดออกไปเปิดเผยไม่ได้ หรือว่าเมื่อเปิดเผยแล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีปัญหาก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งการถึงจุดที่เรียกได้ว่าต้องตัดสินใจ ว่าจะเดินต่อหรือจะยุติความสัมพันธ์นะครับมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นต้องตัดสินใจให้ดีรอบคอบให้มากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปราะบางครับคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับส่วนคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ส่วนใครที่กำลังคบหาดูใจกันแบบไม่เปิดเผยหรือว่าเริ่มต้นคบหาดูใจกันแล้วยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์ที่ความจะแตกได้นะครับมีเกณฑ์ที่ความลับนั้นอาจจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปก็เป็นได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์ที่คุณนั้นมีอยู่ก็อาจจะต้องระวังให้มากนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า